กลาบนมัสการเจ้าประคุณสมเด็จพระยานะวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรสวัสดีนักศึกษาและกัลยานามิตรทุกท่านค่ะดิฉันนางสาววรารัตสิริพรยวันวันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา122โรงงานยาสูบซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวน300สาขาของสถาบันพลังจิต,ตานุภาพ ที่ก่อตั้งโดยหลวงพ่อวิริยังิรินทโรพอสังเขปดังนี้ค่ะสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา122โรงงานยาสูตตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลสวนเบญจกิติเฉลิมพระเกียรติ8 4ดพรรษาเขตคลองเตยกรุงเทพโดยได้นำหลักสูตรวิทันตะสาสมาธิซึ่งเป็นหนึ่งในหลักสูตรการเรียนการสอนวิชาสมาธิ ภายใต้การบริหารงานของมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพหลวงพ่อวิริยังศิรินทโรมาเปิดสอนให้แก่ผู้ที่สนใจศึกษาสัมมาสมาธิสายพระอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลักสูตรการสอนสมาธิขั้นพื้นฐานนี้จะช่วยเสริมสร้างพลังจิตที่มีประโยชน์ตลอดจนเสริมสร้างกำลังใจพัฒนาจิตให้มีความพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุคโลกาภิวัตน์ และยังสามารถขยายผลไปสู่มหาชนเพื่อบังเกิดความสันติสุขของโลกสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา122เริ่มเปิดการเรียนการสอนรุ่นที่1เมื่อวันที่7ตุลาคม2557ในวันนั้นสาขาได้รับความเมตตาอย่างสูงจากพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ท่านได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศให้กับสาขาซึ่งถือเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและสร้างความปราบปลื้มปิติความประทับใจให้กับเหล่าลูกศิษย์ตลอดจนผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างยิ่งโดยในรุ่นที่1มีนักศึกษาเรียนจบหลักสูตรจำนวน75คนและหลังจากนั้นสาขาก็ได้เปิดการเรียนการสอนมาอย่างต่อเนื่องจนถึงรุ่นที่9 ปัจจุบันมีการนำหลักสูตรพิเศษต่างๆของสถาบันมาเปิดสอนเพิ่มเติมอาทิหลักสูตรอุตมะสาสมาธิหลักสูตรยานะสาสมาธิและหลักสูตรสมาธิชั้นสูงรุ่นที่สองซึ่งมีผู้สนใจสมัครเข้าเรียนเป็นจำนวนมากจากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019หรือโควิด -19 ที่มีการแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง ทำให้การดำเนินกิจกรรมต่างๆมีความจำเป็นต้องเว้นระยะห่างทางสังคมจึงส่งผลกระทบต่อการเรียนการสอนในห้องเรียนปกติมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพจึงมีการเปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนมาเป็นรูปแบบออนไลน์ทางสาขาจึงเริ่มเปิดการเรียนการสอนหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันไลน์รุ่นที่1เมื่อวันที่1มีนาคม2564 มีนักศึกษาเรียนจบจำนวน115คนในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าการเรียนในรูปแบบออนไลน์ได้ผลตอบรับที่ดีเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งเพราะผู้เรียนได้รับความสะดวกสบายประหยัดเวลาอีกทั้งสื่อการเรียนการสอนยังสามารถเข้าถึงกลุ่มผู้เรียนทุกเพศทุกวัยทุกสังคมและสามารถเรียนร่วมกันได้ทั้งครอบครัวเป็นการเสริมสร้างความใกล้ชิดและความอบอุ่น นำไปสู่สถาบันครอบครัวที่มีความมั่นคงแข็งแกร่งสาขาได้เล็งเห็นประโยชน์ของการเรียนในรูปแบบออนไลน์ว่าจะสามารถขยายหลักสูตรสมาธิไปสู่สังคมในวงกว้างมากขึ้นจึงได้เปิดการเรียนการสอนในรุ่นที่สองโดยทำการปฐมนิเทศไปเมื่อวันที่1ตุลาคม2,564มีนักศึกษาสมัครเข้าเรียนจำนวน170คนโดยในจำนวนนั้น มีนักศึกษาที่พำนักอยู่ต่างประเทศจำนวน10คนทั้งนี้ผู้เรียนที่มีอายุต่ำสุดคือ14ปีและสูงสุดคือ84ปีถึงแม้ว่าการเรียนในรูปแบบออนไลน์จะทำให้อาจารย์และนักศึกษาไม่มีโอกาสได้พบกันแต่ทางสถาบันได้มีการจัดระบบการดูแลนักศึกษาเป็นอย่างดีมีโครงสร้างการบริหารสาขาที่ชัดเจน โดยแบ่งเป็นคณะทำงานด้านต่างๆเช่นทีมพี่เลี้ยงกลุ่มย่อยมีหน้าที่ดูแลตอบคำถามและให้คำแนะนำในกลุ่มทีมงานทะเบียนมีหน้าที่จัดทำเอกสารประกอบต่างๆทีมงานไอทีมีแอดมินซึ่งทำหน้าที่โพสต์บทเรียนในการเรียนแต่ละครั้ง สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา122มีรูปแบบการบริหารงานโดยคณะทำงานจิตอาสาดังนี้อาจารย์สมฤดีวัฒนาวงศ์อาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์วีระเดชกิพยโรธผู้ดูแลสาขาทีมงานคณะอาจารย์และพี่เลี้ยงน้อมจิตน้อมใจมาร่วมกันเป็นทีมงานจิตอาสาที่มีคุณภาพ โดยมีคำขวัญของการทำงานเพื่ออุทิศถวายแด่พระอาจารย์ว่าร่วมใจสามัคคีมุ่งม,มั่นทำดีถวายงานหลวงพ่อสารต่อให้เกรียงไกลเนื่องด้วยลูกศิษย์มีความระลึกถึงพระคุณและความเมตตาของพระอาจารย์หลวงพ่อที่ท่านได้ตรัสํำเขียนตำราหลักสูตรครูสมาธิโดยใช้เวลานานถึง5ปีพวกเราทีมงานมีความระลึกเสมอว่า นักศึกษาทุกคนที่เข้ามาเรียนที่สาขาท่านคือแขกสำคัญของพระอาจารย์หลวงพ่อดังที่พระอาจารย์เคยกล่าวกับพวกเราว่าเราต้องทำให้นักศึกษาได้รับความสะดวกสบายเขาจึงเรียนดังนั้นสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา122จึงมีความมุ่งมั่นและพร้อมที่จะดูแลนักศึกษาที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ ให้ได้รับความรู้อย่างครบถ้วนสามารถปฏิบัติเดินจงกรมและนั่งสมาธิได้อย่างถูกต้องสามารถสอนตนเองและผู้อื่นได้ตามแนวทางของพระอาจารย์หลวงพ่อซึ่งจะทำให้การเรียนการสอนบรรล,ลุผลสำเร็จและสานต่อเจตนารมณ์ของพระอาจารย์หลวงพ่อที่ต้องการให้วิชาสมาธิเผยแผ่ออกไปอย่างกว้างขวางและทำให้โลกนี้เกิดสันติสุข ด้วยใจเชื่อมั่นและศรัทธาด้วยวาจาถามหาใครคือผู้รู้ด้วยกายายังคงปฏิบัติสมาธิอยู่ด้วยพลังจิตมีมากพอจึงพบผู้รู้ด้วยผู้รู้จึงพบจุดพลังอำนาจสุดท้ายนี้ในานามคณะอาจารย์และพี่เลี้ยง ประจำสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา122โรงงานยาสูบขอให้ทุกท่านที่เข้ามาศึกษาปฏิบัตินี้จงประสบความสำเร็จในวิชาสัมมาสมาธิและขอให้บุญกุศลน,นี้ติดตัวท่านไปทุกภพทุกชาติสวัสดีค่ะ